คู่รักบันเทิงตื่นเต้นเป็นพ่อแม่มือใหม่ ประกาศพักงานวงการยาวๆ นับถอยหลังเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือน คู่ยุ้ย จีรนันท์ ธัญ ธนากร ก็จะได้เห็นหน้าลูกสาวสุดที่รักกันแล้ว หลังเฝ้ารอกันมาแสนนาน ซึ่งตอนนี้สาวยุ้ยอุ้มท้องอายุครรภ์กว่า เจ็ด เดือนแล้ว ซึ่งกำหนดคลอดเธอเผยว่าน้องคลอดได้ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน แล้วแต่ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ แต่ก็มีการดูฤกษ์ไว้เป็นวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ซึ่งลูกสาวคนนี้ยุ้ยธัญบอกว่าทั้งคู่ยังไม่ได้ออกจากวงการ แค่เบรกงานชั่วคราวเพราะอยากเลี้ยงลูกเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากอยู่กับเขาในวัยที่เขาอยู่กับเราให้มากที่สุดอยากเลี้ยงเอง ธันยังบอกด้วยว่าพยายามบอกเพื่อนทุกคน เจอผมได้ที่บ้านเท่านั้นหลังจากลูกคลอด อยากใช้เวลากับเขาให้มากที่สุด ทั้งคู่คิดเห็นตรงกันว่าอาจจะให้ลูกอยู่ต่างจังหวัด แล้วถ้าโตขึ้นเขาก็อยากจะมีสังคมของเขา หรือเขาอยากจะเข้ามาอยู่กรุงเทพก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าครอบครัวเราเป็นคนต่างจังหวัด เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอก ถ้าลูกเราไม่ได้เข้ามาเรียนกรุงเทพเหมือนลูกคนอื่น ก็คุยเข้าใจตรงกันว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ได้ เพราะทุกวันนี้ทั้งคู่ก็อยู่ที่สระบุรีเป็นหลัก ขับรถชั่วโมงครึ่งก็ถึง เมื่อก่อนถ่ายละครไปไปกลับกลับ ส่วนมากจะชอบอากาศที่นู่นมันอากาศดี มีพื้นที่และมีกิจกรรมให้ลูกทำเยอะ ช่วงก่อนสิบขวบจะอยู่นู่น แต่ถ้าหลังสิบขวบก็แล้วแต่เขา ถ้าย้ายมาที่นี่ก็มีบ้านอยู่แล้ว ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก เอนเตอร์เทนที่นี่ ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ